วิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องการวัดน้ำหนักของวัตถุ นักเรียนเคยศึกษาแล้วว่า แรงโน้มถ่วงของโลกเป็นแรงดึงดูดที่โลกกระทำต่อมวลของวัตถุทุกชนิดบนโลก และวัตถุที่อยู่ใกล้ๆโลก เช่นโลกดึงดูดดาวเทียม โลกดึงดูดดวงจันทร์ แรงโน้มถ่วงของโลกมีทิศทางพุ่งเข้าหาจุดศูนย์กลางของโลก เราสามารถวัดน้ำหนักของวัตถุหรือสิ่งของต่างๆที่เกิดจากแรงดึงดูดของโลกได้ ด้วยเครื่องชั่งสปริง โดยค่าที่อ่านได้จะเท่ากับขนาดของแรงดึงดูดที่โลกกระทำต่อวัตถุ ซึ่งเป็นน้ำหนักของวัตถุนั่นเอง เครื่องชั่งสปริงแบ่งออกเป็น2แบบ ได้แก่ เครื่องชั่งสปริงแบบแขวน และเครื่องชั่งสปริงแบบตั้ง ที่ตำแหน่งเดียวกันบนโลก แรงโน้มถ่วงของโลก หรือแรงดึงดูดของโลกที่กระทำต่อวัตถุต่างๆ จะมีค่าเท่ากันเสมอ แต่วัตถุต่างๆบนโลก มีมวลต่างกัน แรงดึงดูดของโลกที่กระทำต่อมวลของวัตถุเหล่านั้น จึงมีค่าแตกต่างกัน วัตถุจึงมีน้ำหนักไม่เท่ากัน มวลคือปริมาณของเนื้อสารที่มีอยู่ในวัตถุนั้น ซึ่งมีค่าคงที่ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดบนโลก มวลมีหน่วยเป็นกรัมหรือกิโลกรัม น้ำหนักคือค่าของแรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อมวลของวัตถุต่างๆบนโลก โดยดึงดูดให้วัตถุตกลงมาที่พื้นโลก น้ำหนักมีหน่วยเป็นนิวตัน น้ำหนัก 9.8 นิวตัน มีค่าเท่ากับน้ำหนักของมวล 1 กิโลกรัม แรงโน้มถ่วงของโลก หรือแรงดึงดูดของโลก ทำให้วัตถุต่างๆมีน้ำหนัก ซึ่งวัตถุต่างๆจะมีน้ำหนักมาก หรือมีน้ำหนักน้อย ขึ้นอยู่กับปัจจัยดังนี้ 1. มวลของวัตถุ ถ้าวัตถุใดมีมวลน้อย แรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อวัตถุนั้นจะมีค่าน้อย วัตถุจึงมีน้ำหนักน้อย ถ้าวัตถุใดมีมวลมาก แรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อวัตถุนั้นจะมีค่ามาก วัตถุจึงมีน้ำหนักมาก 2. ระยะห่างจากจุดศูนย์กลางของโลก ค่าแรงดึงดูดของโลกในตำแหน่งต่างๆมีค่าไม่เท่ากัน หากวัตถุอยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางของโลกมากขึ้นเท่าใด แรงดึงดูดของโลกที่กระทำต่อวัตถุนั้น จะยิ่งลดน้อยลง ดังนั้น เมื่อนำวัตถุชิ้นเดียวกันไปชั่งในสถานที่ต่างกัน น้ำหนักของวัตถุชิ้นนั้นจึงมีค่าไม่เท่ากัน เกร็ดวิทย์น่ารู้ ดาวเคราะห์แต่ละดวงในระบบสุริยะมีแรงดึงดูดไม่เท่ากัน เช่น ดวงจันทร์มีมวลน้อยกว่าโลก จึงมีแรงดึงดูดน้อยกว่าโลก 6 เท่า ดังนั้น ถ้าชั่งน้ำหนักของวัตถุชิ้นเดียวกันบนโลกและบนดวงจันทร์ น้ำหนักของวัตถุชิ้นนั้นที่ชั่งบนดวงจันทร์จะมีน้ำหนักน้อยกว่าชั่งบนโลก 6 เท่า นอกจากนี้ มวลของวัตถุยังมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุด้วย โดยวัตถุที่มีมวลมากจะเคลื่อนที่หรือเคลื่อนย้ายได้ยากกว่าวัตถุที่มีมวลน้อย จึงเกิดเป็นการต้านการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุนั้น วัตถุที่มีมวลน้อยจะเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่หรือเคลื่อนย้ายได้ง่าย ส่วนวัตถุที่มีมวลมากจะเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่หรือเคลื่อนย้ายได้ยาก หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องการวัดน้ำหนักของวัตถุแล้ว ให้นักเรียนทำแบบฝึกพัฒนาการเรียนรู้ที่ 1 หน้า 111 ข้อ 1 ขีดถูกในวงกลมของภาพที่เป็นผลจากแรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อวัตถุ แบบฝึกพัฒนาการเรียนรู้ที่ 1 หน้า 111 ข้อ 2 อ่านข้อความแล้วขีดถูกในวงกลมหน้าข้อความที่เกี่ยวข้องกับแรงโน้มถ่วงของโลก และกากบาทในวงกลมหน้าข้อความที่ไม่เกี่ยวข้องกับแรงโน้มถ่วงของโลก แบบฝึกพัฒนาการเรียนรู้ที่ 1 หน้า 112 ข้อ 3 ดูภาพแล้วบอกว่าแรงโน้มถ่วงของโลกมีประโยชน์ต่อสิ่งที่อยู่ในภาพอย่างไร แบบฝึกพัฒนาการเรียนรู้ที่ 1 หน้า 112 ข้อ 4 อ่านข้อความที่กำหนดให้แล้วตอบคำถาม ขอให้นักเรียนเรียนรู้วิทยาศาสตร์อย่างมีความสุข และทำงานที่ได้รับมอบหมายส่งครูตามกำหนดนะคะ